เมี่ยงปลาเผา โอ้ บ่แม่นปลาเผา ปลานึ่ง นึ่งปลา ปลานึ่ง นึ่งปลา มาเด้อทุกคนเด้อ แซ่บๆ ปลางามแท้วะ ผักบั่วไปใส่วะ หาผักบั่วก่อน เมี่ยงปลา ตำเองกินเอง เผ็ดขนาด สวัสดีค่ะทุกคน พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กับช่อง Pol Silver Channel มื้อนี้พาทุกคนมากินนึ่งปลา นึ่งปลา ปลานึ่ง น้ำจิ้ม ตำเองกินเอง มื้อนี้ผักหลายมาเป็นสวนเบิ่งแหน่ ผักหลาย หลายอย่างอยู่ ผักมาเป็นสวน มาเด้อทุกคน แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มื้อนี้ยายมาผู้เดียว ตาบ่ได้มา มื้อนี้มาผู้เดียว กินผู้เดียว มาเด้อทุกคน แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ผักกะหลายอยู่ เมี่ยงปลาเผา เฮ็ดเองกินเอง พุ้นนะ เฮ็ดเองกินเอง ตำเอง ขาดข้าวปุ้นเนาะ บ่มีข้าวปุ้น มาเมี่ยง มาห่อ ต้นหอมผักชีคือเก่า ใส่หลายๆ เลย น้ำจิ้มก็ตำเอง แจ่วไอ้ เขาเอิ้นหยังก็ แจ่วไอ้ถั่วตัด มาเด้อทุกคน แซ่บๆ คือเก่า แซ่บ เมี่ยงปลาผัก ปลานึ่ง นึ่งปลา ผักหลาย มื้อนี้มาเป็นสวนจ้า น้ำจิ้มตำเองกินเอง เผ็ดบักขนาด กินกัน คำใหญ่ๆ โลด กินผู้เดียว คำใหญ่ๆ เข้าปากลมบ่น้อ บาดทีนี้ เมี่ยงปลาเผา โอ้ บ่แม่นปลาเผา ปลานึ่ง นึ่งปลา ปลานึ่ง นึ่งปลา มาเด้อทุกคนเด้อ แซ่บๆ ปลางามแท้วะ ผักบั่วไปใส่วะ หาผักบั่วก่อน เมี่ยงปลา ตำเองกินเอง เผ็ดขนาด ใส่ผักหอมป้อมหลายๆ ใส่ผักหลายๆ กินผัก น้ำจิ้มเผ็ดขนาด ใส่หลายบ่ได้ เผ็ด ห่อบัดนี้ ตาปลา ผักบั่วก่อน ใส่ผักบั่ว ใส่หลายบ่ได้ น้ำจิ้มเผ็ด ห่อ ห่อปลานึ่ง นึ่งปลา ห่อเลย น้ำจิ้มถั่วตัด เผ็ดขนาดทุกคน อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ เผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้าทุกคน มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Pol silver Channel ให้แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปแหน่จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ